ตอนนี้ 659,000 บาท และยังกู้ไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 บาท 13,000 บาท ทุกอาชีพกู้ได้นะครับ โทรเข้ามาติดต่อ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ รถ Ventury สภาพเดิมๆ สวยๆ ครับลูกค้าครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังสำหรับ Kitsadagoodcar สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ มาเจอกับผมนะครับตองหนึ่ง Kitsadagoodcar นะครับ วันนี้ผมมากับรถตู้นะครับ ปีเดียวกัน 2 คันนะครับ เหมือนกันสเปคทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่เอามาให้เปรียบเทียบให้ลูกค้าดูนะครับว่าของเรามีให้ดูนะครับ รถทั้งคู่นี้นะครับ เป็นรถปี 2015 Ventury ตัว G นะครับ วันนี้นะครับผมตองหนึ่งนะครับ ดูได้เลยนะครับ ป้ายทะเบียนฮอนอูกลอลิง 9307ฮอนอูกลอลิง 3708 นะครับ วันนี้นะครับ 699,000 บาทนะครับ ไม่ขายนะครับ เราจะไม่ขายวันนี้จะขายแค่ 659,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูเลยดีกว่านะครับว่า2คันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะอธิบายคันเดียวนะครับ หลักๆ ผมจะอธิบายคันเดียวพอรถมันเหมือนกัน ไมล์ก็เหมือนกันนะครับแสนกว่าโลรถเหมือนกันหมดนะครับมาเริ่มกันตั้งแต่ ข้างหน้าก่อน สีเขาจะเป็นลักษณะนี้เขาจะไม่ใช่ขาวโอโม่ครับลูกค้าครับเขาจะเป็นสีขาวประกายมุกดูนะ สีขาวประกายมุกนะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า2ชั้นนะครับ จะเป็นกระจังหน้านะครับ หน้ากันดั้มนะ ตัวนี้นะครับก็สวยๆนะครับ โครเมียมขัดเงาๆนะครับ สะท้อนแสง นะครับ ไฟ นะครับ ก็ใสๆไม่มีน้ำเข้า หน้าเดิมๆสวยๆไม่เคยไปกระแทกกับที่ไหนนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกมาดูต่อนะครับ ดูช่องไฟนะครับ ระหว่างเสา นะครับ ระหว่างประตู ระหว่างฝากระโปรงนะครับ ดูได้เลยนะครับ ลักษณะของสวยๆของงามๆนะครับ แล้วก็แผ่นพลาสติกต่างๆนะครับ ดูเรียดแป๊กนะครับ แล้วก็ดำไม่สีออกขุ่นไม่สีออกขาวๆนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมครับลูกค้าครับ ฝาครอบจะเป็นโครเมียม กระจกจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีครีบนะครับ ตัวใหม่ จะมีครีบตรงนี้นะครับ อยู่2ครีบนะครับ แล้วก็ดูขอบยางครับท่านลูกค้า ต่อไปนะครับที่จะบอกนะครับ มาดูต่อนะครับ ได้ประตูสไลด์ทั้งสองฝั่ง และประตูนี้ครับเป็นประตูดูดนะครับ ดูนะครับ แต่นิดเดียว นะครับ จะดูดเข้าไปเองนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ สามารถหมุนได้ครับลูกค้าครับ นี่นะครับต้องพับมาก่อนนะครับ หมุนได้นะครับท่านได้ความเดิมความสดนะครับแล้วก็ดูแลรักษารถค่อนข้างจะดีนะครับดูนะครับความใหม่นะครับภายในสะอาดเบาะไม่มีขาดตอนนี้ 659,000 บาทและยังกู้ไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 บาท 13,000 บาททุกอาชีพกู้ได้นะครับโทรเข้ามาติดต่อโทรเข้ามาสอบถามนะครับรถ Ventury สภาพเดิมๆสวยๆครับลูกค้าครับไม่มีคำว่าผิดหวังสำหรับ Kitsadagoodcar อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้างหลังกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าทางฝั่งโน้นมาถึงข้างหน้านะครับให้ดูแล้วว่ามันเหมือนกันนะครับลูกค้าไฟหลังยังมีสี่แฉกนะครับมีเคบนะดูนะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับคันนี้อาจจะมีกล้องนะครับเพิ่มเติมมานิดนึง เพราะลูกค้าใส่มานะครับแต่ของเดิมๆที่รถจะไม่มีส่วนข้างหลังเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกปัดน้ำฝนไฟตูดนะครับเดิมๆเหมือนกันหมดนะเปิดมาจากข้างหลังนะครับอยากให้ดูนะครับดูท้ายก่อนนะครับดูท้ายก่อนนะครับดูเม็ดอาร์คดูคราบกาว นะครับดูเม็ดอาร์คดูคราบกาวน็อตไม่มีขยับนะครับเบาะใหม่ๆสวยๆแล้วก็ข้างหลังนะครับสามารถพับขึ้นได้นะครับเบาะสามารถพับขึ้นและแขวนได้พวงมาลัยนะครับทั้งสองคันจะเหมือนกันนะครับผมจะอ้างอิงแค่คันเดียว นะครับเป็นพวงมาลัยใหญ่นะครับเป็นพวงมาลัยใหญ่4ก้านนะครับเป็นพวงมาลัยใหญ่4ก้านนะครับกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็สวิตช์กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงนะครับเป็นออโต้ นะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับออกแบบมาได้สวยงามไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินนะครับแล้วก็ได้ระบบเกียร์ออโต้มาด้วยนะครับท่านลูกค้าครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับก่อนที่จะมาดูข้างหน้านะครับผมอยากให้เห็นนะครับห้องเครื่องนิดนึงนะครับหลายคนบอกว่าไม่เคยเปิดห้องเครื่องให้ดูนานแล้วน้องต้องเนิงให้ดูกันตั้งแต่เพจสติกเกอร์น็อตนะครับต่างๆห้องเครื่องนะครับเครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับ ไม่เคยแกะน็อตนะครับไม่เคยโดนกระแทกนะครับไม่เคยเคาะไม่เคยตัวถังอะไรไม่เคยเคาะไม่เคยดึงตัวถังนะครับต่างๆเครื่องวางเดิมแห้งสนิท ฝาวาล์วไม่เคยเปิดนะครับและท่านยังได้ยางนะครับเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นกู๊ดเยีย กู๊ดเยียนะครับผมบอกได้เลยลูกค้าครับดูยางนะครับกู๊ดเยียปี 2020 กันเลยทีเดียวนี่นะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับฝากระโปรงอันดับแรกเลยต้องดูที่น็อต นะครับดูที่ซอกนะครับความเดิมต้องเป็นในลักษณะนี้ หม้อลมเบรกนะครับคอยแอร์นะครับเห็นไหมครับเดิมสนิทมีมอกงมอกอสีข้างในต้องด้าน ไม่เคยเคาะไม่เคยทำสีไม่เคยขันนะครับเห็นไหมครับตามซอกตามมุมทุกอย่างแล้วก็ฝากระโปรงนะครับเดิมๆมีสติ๊กเกอร์จากโรงงานวันนี้ผมขอสวัสดีครับ